รู้เลยว่านั้นคือจบแล้ว เราคงไม่เล่นบาสแล้ว ถ้าผมไม่เจ็บอีกครั้งเนี่ยผมคงอยู่เล่นบาสที่อเมริกายาวเลย มันก็เลยเป็นคำถามที่ติดอยู่ในค้างคาใจว่า ถ้าวันนั้นครูเขาพูดถูก ผมจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในวงการบาสตรงนี้บ้าง ผมมองว่ากีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่ได้สกอร์ไว <laughs> คือถ้าเปรียบเทียบกับฟุตบอลเนี่ยบางทีเราต้องรอโมเมนตัมทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นแล้วถึงจะได้สกอร์ หรือแบบนั้นอาจจะสกอร์เยอะมาสกอร์น้อยแล้วก็แล้วแต่ แต่บาสเกตบอลเนี่ยคุณมีสกอร์แน่ ภายในเวลา 24 วินาทีเนี่ยคุณได้ลุ้นละ 1 2 2 แต้มหรือ 3 แต้มอะไรเงี้ย ผมเลยมองว่าบาสเกตบอลเป็นกีฬาที่เร็วฉับฉวย และเป็นกีฬาที่ใช้ประสาทสัมผัสค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง การยิงประตู มันเป็นกีฬาที่มีความเฉพาะเจาะจง และมันมีความสวยงามตรงนั้นอยู่ เมื่อคุณเล่นบาสเป็นคุณจะรู้เลยว่าคนนี้เลี้ยงบาสสวย คนนี้ยิงบอลสวย คนนี้กระโดด dunk ได้ มันเป็นทักษะเฉพาะตัวและมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แต่ผมเนี่ยก็คือผมมองว่าบาสเกตบอลเนี่ยเวลาคุณดูให้คนยิงลงเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจแล้ว นอกจากที่ยิงลงห่วงแล้วมันยังมีท่าทางในการ cross over การหมุนตัวมันมีทักษะมากมายที่คุณจะหลบผู้ต่อสู้เพื่อจะไปยิงประตู เพื่อจะไป layup เพื่อจะไปกระโดด dunk อันเนี้ยผมก็ว่าทุกอย่างมันเป็นมิติของความน่าสนใจทั้งนั้นเลย ตอนนั้นลีกของผมเนี่ยเขาเรียก PBL เป็น Minor League ลีก PBL เนี่ยถูกแยกมาจาก ABA ที่อเมริกาเนี่ยมันจะมี Major League ก็คือ NBA กับ G League ทีนี้พอมันแยกออกไปก็คือ Minor League ก็คือลีกเล็ก พอมันเป็นลีกเล็กปุ๊บเนี่ย ก็มีลีกเนี้ยแยกออกมาใหม่ เขาต้องการสปอนเซอร์จากสิงห์สิงห์ก็เลยบอกว่าขอนักกีฬาไทยหนึ่งคนไปเล่นที่นั่น สิงห์ก็เลยติดต่อมาเขาตอนแรกเขาจะเอาพี่โมด กับพี่บอลพี่บอลบอกรู้สึกว่าเขาอายุเยอะแล้ว เอาเด็กรุ่นใหม่ไปดีกว่า เขาก็เลยมอบโอกาสนั้นให้ผมไป ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปเล่นกับทีม Maryland Nighthawks ในครั้งนั้นครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากๆ แล้วผมก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการเล่นบาสเกตบอลที่นู่น พอไปเล่นครั้งแรกก็รู้สึกว่าปรับตัวได้ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากสำหรับผม เพราะผมไม่เคยเล่นบาสเกตบอลที่ aggressive หมายความว่าแบบมีการปะทะไม่ได้ชนไม่ได้รุนแรง แต่มันคือการเล่นที่ดุดัน แข็งแรง ทักษะแล้วก็มีความพลิ้วไหวมีความเร็ว สิ่งที่มาเจอก็คือว่าต้องเปลี่ยนแปลงวิสัยในการเล่นก่อนเลย เพราะว่ามันยากมากที่จะปรับตัวจาก A เป็น B เพราะว่าเราเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็น A มาโดยตลอด พอมาเจอ B ในฉับพลันเนี่ยบางทีเราต้องใช้เวลาในการปรับตัว เล่นยากไหมเล่นยากเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีระบบ เพราะว่าตอนนั้นทีม Maryland Nighthawks เนี่ย เกือบจะ 90%เนี่ยเป็นทีม จาก and one ก็คือ street บาส ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยทุกคนเต็ม 10 หมดเลย วิธีการเล่นบางทีก็จะมีแนวบ้าง แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นวิธีการเล่นตัวต่อตัว ผมก็ไม่ได้ค่อยรับโอกาสในการเล่นเยอะ เพราะว่า เป็นเอเชียแล้วก็ไม่ค่อยได้ลง แต่สิ่งสำคัญก็คือผมได้ซ้อมกับพวกเขาตลอด ผมก็เลยรู้วิธีการเล่นเล่นการเล่นตัวตัว วิธีการเลี้ยงวิธีการเล่นตัวตัวได้ฝึกกับเขาตลอดเลย ก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อบาสเกตบอลที่อเมริกาเป็นแบบนี้นี่เอง ปีแรกกับผมได้ไปเพราะว่าโอกาส ที่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เขาส่งมอบให้ แล้วปี2เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทิ้งโอกาสตรงนั้น แล้วก็แสดงศักยภาพว่าผมสามารถเล่นบาสเกตบอลในเลเวลของอเมริกาได้ โดยทีมแชมป์เขาก็ดึงตัวผมไปเล่น ปี 2 ผมเลยมีโอกาสได้ไปเล่นที่โรเชสเตอร์ต้องบอกก่อนว่าโค้ชเขาอยากให้ผมเล่นเขาอยากให้ผมเล่นจริงๆเขาให้ผมลงสนามทุกอย่างที่อะไรเกี่ยวกับบาสเกตบอลและง่ายกับผมสำหรับผมด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นบาสเกตบอลตัวต่อตัวต่อไปมันเป็นระบบทีมแผนของเขานี่ประมาณรวมส่งหลังส่งข้างด้วย30แผน ได้แน่นอน30แผนเนี่ยผมต้องจำให้ได้ทั้งหมดฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าผมพึ่งแต่ความสามารถเฉพาะตัวแล้วมันกลายเป็นว่าผมใช้ระบบทีมเนี่ยช่วยในการเล่นของผมได้ด้วยเหมือนกันนั้นมันก็เลยทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นถามว่ายังเล่นยากอยู่ไหมระดับ NBA ในระดับบาสเกตบอลของอเมริกาเล่นยากอยู่แล้วแต่มันง่ายขึ้นในระบบว่าเรารู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เราคัดไปนู่นไปนี่เราต้องไปสกรีนเรารู้หน้าที่ของตัวเองว่าเราต้องทำอะไรเราต้องยืนจุดไหนมันจะทำให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการเล่นมันมีค่อนข้างเยอะขึ้นแต่สุดท้ายในสิ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดจากการเล่นตรงนั้น ก็เพราะว่าลูกสะบ้าผมหลุดอีกครั้งหนึ่งเกิดจากการฝึกซ้อมเนี่ยเพื่อนมาเหยียบขาแล้วก็ชนมันเลยทำตัวผมร่วงเบี้ยวๆไปแล้วก็ลูกสะบ้ามันก็หลุดเลยเบาะเลย ผมก็ค่อนข้างเสียดายโอกาสตรงนั้นค่อนข้างเยอะเพราะว่าโค้ชเองก็ค่อนข้างที่จะ ดันผมขึ้นมาและผมก็เริ่มเรียนรู้ระบบการเล่นของเขาเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยมี question mark อีกอย่างหนึ่งว่าถ้าผมไม่เจ็บเนี่ยผมจะไปได้ไกลขนาดไหนเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่เจ็บอีกครั้งเนี่ยผมคงอยู่เล่นบาสที่อเมริกายาวเลย รู้เลยว่าตอนนั้นคือจบแล้วเราคงไม่เล่นบาสแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันตรงตามความฝันทุกอย่างหมดแล้ว สำหรับตอนเด็กอ่ะผมไม่มีเพื่อนบ้านผมอ่ะอยู่ชานเมือง แล้วบ้านเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเป็นซอยแล้วก็มีบ้านเดียวตรงนั้นเลยไม่ใช่หมู่บ้าน แล้วผมไม่มีเพื่อนคุณพ่อก็เลยสร้างสนามบาส ให้ผมหลังบ้านข้างๆบ้านไม่ใช่หลังบ้าน แล้วผมก็เล่นมันทุกวันเลย ผมเล่นมันทุกวันโดยบาสเป็นเพื่อนผมแล้วผมก็รอคุณพ่อกลับมาจากที่ทำงานประมาณ 5-6 โมงแล้วมาเล่นตัวๆด้วยกันทุกวันผมก็เล่นมาโดยตลอดแล้วก็เริ่มมาจริงจังตอน10 ขวบการที่พูดจริงจังก็คือผมเริ่มซ้อมในวันเสาร์อาทิตย์ผมเริ่มต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงในการซ้อมทุกวันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าผมก็เลยเรียกคำนี้ว่าจริงจังแต่ผมรู้ตัวอีกทีก็คือว่าผมรักมันไปซะแล้วผมรู้สึกตัวตอนไหนน่าจะเป็นตอนที่ผมต้องตื่น 5:30 เอง แล้วก็พยายามอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวให้เรียบร้อยเพื่อจะทันรถ2 แถว ในรอบ6 โมงเพราะถ้าผมพลาดรอบนี้ไปอ่ะ รถมันจะเต็มมากและมันก็จะไม่สามารถไปโรงเรียนเช้าได้เลยและผมก็ไม่สามารถไปถึงนั่นเพื่อจะเล่นบาสได้เลยเขาเข้าแถวกันแล้วผมจะไม่มีเวลาเล่นคุณพ่อบอกผมบอกว่าอยากจะให้ผมมาเข้ามาเรียนที่ทิวไผ่งามนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ผมได้ไปเปิดโลกบาสเกตบอลของผมอีกอย่างหนึ่งพอผมเข้ามาปุ๊บอะสิ่งที่ผมแตกต่างคนอื่นก็คือผมมี basic พื้นฐานที่แน่นกว่าคนอื่นเขาผมจะเลี้ยงบอลไม่ได้ดีแต่ว่าผมแน่นกว่าคนอื่นเขาไม่ว่าจะเป็นการขอบอลไม่ว่าจะเป็นการทำสกอร์ไม่ว่าจะเป็นท่าชูตเรื่องของ ทักษะพื้นฐานต่างๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแน่นกว่าคนอื่นเขาเพราะคุณพ่อสอนมาอย่างดี ทีนี้อายุ14ปุ๊บเนี่ยคุณครูก็เลยครูโจเนี่ยเขาอยากจะปั้นผมเขาก็เลยเอาผมเนี่ยไปติดทีมอายุ18ตอนนั้นนะแข่ง 3-3 ที่ต่างประเทศ พอเข้าแคมป์ปุ๊บแล้วผมก็ไปเล่น ไปซ้อมกับพวกโค้ชฟิลิปปินส์โค้ชฟิลิปปินส์ก็รู้สึกว่าเขาเรียกตัวผม มาโชว์ทักษะให้ดูตอนที่ให้คนอื่นเขาไปพักกินน้ำพอผมทำไปเรื่อยๆปุ๊บเขาก็ถามว่าผมอายุเท่าไหร่ตอนนั้นครูเขาบอกว่าเขาพูดผิดเป็นอายุ18แต่จริงแล้วผมอายุ14ผมก็เลยมีความคิดว่า แล้วถ้าผมพูดว่าอายุ14อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมบ้าง มันก็เลยเป็นคำถามที่ติดอยู่ในค้างคาใจว่าถ้าวันนั้นครูเขาพูดถูกผมจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในวงการบาสตรงนี้บ้างและโค้ชคือโค้ชฟิลิปปินส์คือโค้ชอาชีพของฟิลิปปินส์คือ PBA ตอนนั้นเลย ผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าผมต้องมีอะไรบางอย่างที่ผมสามารถพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าบาสเกตบอลของเมืองไทยก็สามารถ เป็นที่ต้องการได้เหมือนกันผมเริ่มติดทีมชาติตั้งแต่17 18แล้วก็อยู่มาถึงตลอดผมรู้เลยว่า skill ทักษะของคนไทยไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลยแต่สิ่งสำคัญที่เขาขาดก็คือความต่อเนื่องขาดโอกาสมันทำให้เขาต้องละทิ้งความฝันของการเป็นนักกีฬาออกไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตตามปกติทั่วไปมันทำให้ชีวิตการเล่นกีฬาของเขามันสั้นลงไปผมอยู่ปีหนึ่ง ที่มสวแล้วผมต้องอยู่ที่นครนายกแล้วคุณพ่อต้องขับรถจากนครนายกไปที่กกท พอซ้อมเสร็จต้องกลับมาขับมาส่งผมที่นครนายกต่อ แล้วขับไปกลับกลับไปกลับไปกลับเงี้ยเพราะว่าผมตอนนั้นผมยังเรียนปีหนึ่งอยู่ผมขาดเรียนไม่ได้ แล้วผมก็รู้สึกว่าพ่อพอเถอะเราหยุดกันทำงี้มันไม่ดีกันทั้งหมดซึ่งผมรู้สึกมันมากเกินไปถ้าปีนี้มันยังไม่พร้อมก็ไม่ต้องฝืนเพราะตอนนั้นผมเพิ่งอายุ18เองผมรู้สึกว่าผมยังมีเวลาอีกเยอะที่ผมสามารถที่จะติดทีมชาติได้ผมก็เลยมาติดอีกทีมชาติทีตอนอายุ20ตอนนั้นทุกอย่างก็ลงตัวหมดแล้ว คือผมประทับใจทุกครั้งที่ผมเล่นบาสเพราะผมรู้สึกว่าการที่ผมได้เล่นบาสทุกวันเนี่ยนี่คือรางวัลของผมแล้วถ้าประทับใจจริงๆนานๆเราจะไปเล่นทีก็คือสโมสรชิงแชมป์เอเชีย ที่จีน แล้วแมตช์แรกที่ผมเล่นก็คือเล่นกับปาเลสไตน์ แล้วผมยิง3คะแนนเสมอใน quarter 4สุดท้ายแล้วกลับมาชนะในการครึ่งต่อเวลาครึ่ง ผมเลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นความทรงจำที่ดีกับตอนนั้น สมัยก่อนของทีมชาติไทยมีโค้ชที่ชื่อเฟลตันซีรีตอนที่ผมติดทีมชาติเยาวชนทีมชาติเขาย้ายไปอยู่กับมาเลเซียพอเขาย้ายไปอยู่กับมาเลเซียเนี่ยผมก็แข่งกับเขาแข่งกับมาเลเซียแล้วพอจบทัวร์นาเมนต์นั้นเขาเดินมาบอกผมว่า you ได้ MVP ในรายการนั้นไม่มี MVP แต่เฟลตันซีรีเดินมาบอกผมว่า you ได้ MVP ของทัวร์นาเมนต์นี้ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นแรงบันดาลใจของผมอย่างหนึ่งว่า นี่คือสิ่ง ที่ผมภูมิใจ มีคนเคยบอกว่าผมแม่นที่สุดในประเทศไทยผมบอกตรงๆว่าผมไม่รับข้อนี้ แต่ผมจะรับข้อหนึ่งก็คือผมคือคนที่ซ้อมหนักที่สุดในประเทศไทยอันนี้ผมรับผมพูดตรงนี้กับสื่อกับคนทั่วไปเพราะผมต้องการให้ทุกคน ชนะผมผมต้องการ challenge ทุกคนว่าอย่ามาคิดว่าผมแม่นที่สุดในประเทศไทย ให้คิดว่าผมทำงานหนักที่สุดในประเทศไทยอันนี้คือสิ่งที่ผมอยาก จะบอกเขาว่าผมอยากรู้ว่าจะมีใครสักคนที่อยากชนะผมตั้งแต่รับบอลครั้งแรกเลย warm เสร็จปุ๊บรับบอลครั้งแรกเลยผมจะเริ่มนับเลย นั่นหมายความว่าผมสร้างไอการยิงครั้งแรกผมต้องลงทุกครั้ง เพราะมันเชื่อมโยงกับการที่ว่าถ้าผมยิงพลาดในเกมการแข่งขัน2ลูก3ลูกติดผมโดนเปลี่ยนออกและนั่งยาว นี่เลยทำให้ผมต้องซ้อมอะไรก็ตามที่ทำให้ผมต้องอยู่รอดให้ได้ ก่อนที่ผมจะปล่อยบอลถ้าผมไม่มั่นใจเกิน 80% ผมจะไม่ยิง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมจะปล่อยบอลผมมั่นใจเลยว่า 90% มีโอกาสลง เพราะว่าผม train มาแบบนั้น ผม train ตัวเองมากพอที่จะทำให้รับผิดชอบต่อการล้า ผม train ตัวเองมากพอที่จะสู้กับความคิดของตัวเองเวลายิงกันไม่ลง ฉะนั้นถ้าคนอื่นน่ะลูกแรกไม่ลงอ่ะคนจะคิดว่าน้องๆที่เขายังสามารถได้เข้าหาห่วงได้ไม่เป็นไรยังมีเวลาเล่นอยู่ แต่ของผมมันไม่ใช่ ลูกแรกถ้ายิงไม่ลงปุ๊บนั่นหมายความว่าเวลาของผมมันสั้นเกินกว่าครึ่งแล้วนะนั่นหมายความว่าลูกที่2ถ้าผมไม่ลงอีกเนี่ยนั่นหมายความว่าผมโดนเปลี่ยนออกทันทีนะผมรู้ทันทีเลยว่าถ้าผมพลาดลูก2เสียงอ่อนนั่นคือตัวผมเอง มันยิ่งกดดันมากกว่าเดิมอีกแต่ว่าผม train ตัวเองเพื่อให้เจอสถานการณ์นี้ มันเลยทำให้ผมช้าขึ้นแบบว่าผมรับบอลปุ๊บผมรู้เลยว่า ผมยิงลงแน่ๆเพราะว่า ผมซ้อมตัวเองเพื่อหนักกว่าสถานการณ์นี้เพื่อมาแข่ง ตอนที่ผมเจ็บจากที่อเมริกาผมเขียนไว้แล้วว่าผมไม่อยากให้ความรู้ที่ผมมีมันตายไปกับตัวผมผมอยากจะให้เห็นคนไทยสักคนไปได้ไกลกว่าผมผมคิดที่อยากจะเป็นให้ความรู้น้องๆแค่ให้ความรู้ก่อนยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโค้ชหรือเปล่าแต่พอเรากลับมาปุ๊บเราเป็นรุ่นพี่เราขอนายว่าอยากจะเล่นครั้งสุดท้ายกับสโมสรที่เขาปั้นเรามาก็คือครูโจพอเราเป็นพี่เลี้ยงก็คือเราก็สอนน้องๆเขาไปเรื่อยๆแนะนำวิธีการเล่น พอเราแนะนำปุ๊บมันเริ่มเป็นตัวสะท้อนว่าเฮ้ยจริงๆเราอยากเป็นโค้ชนะ เวลาเราสอนเขาแล้วเขาทำได้เขาไม่เข้าใจแล้วเขาเห็นภาพเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราทำได้นะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำและมันตรงกับสิ่งที่เราเขียนไว้ว่าเราอยากจะให้ใครสักคนไปได้ไกลกว่าเรา การที่คนที่เล่นบาสเกตบอลในระดับที่อยู่ระดับสูงสุดเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นตัวแบบอย่างให้กับนักรุ่นน้องถัดไปเรื่อยๆผมเลยมองว่าการที่เป็นไอดอลในอนาคตจะมีไหมผมเชื่อว่ามีอยู่แล้วและผมก็อยากจะฝากถึง รุ่นพี่แต่ละคนรู้รับผิดชอบหน้าที่ของเขา ทำยังไงก็ตามให้เด็กรุ่นใหม่มองเขาว่าในสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยมันไม่ได้แค่โชคช่วยมันไม่ได้แค่เพราะว่าโอกาสเพราะว่าคนเล่นบาสน้อยไม่ใช่เขาทำงานเขาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อเขาได้มาไม่ว่าจะเป็นการเล่นเวทรับผิดชอบ skill ตัวเองมีความรับผิดชอบในการฝึกซ้อมมีระเบียบวินัยอะไรพวกนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันช่วยให้ส่งผลให้กับว่า เป็นต้นแบบให้กับเด็กคนรุ่นใหม่คนที่เป็นรุ่นต้นแบบเนี่ยเขาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีเปล่าแค่นั้นเอง จริงๆทุกอย่างมันก็จะยากตั้งแต่ครั้งแรกแล้วมันก็จะง่ายขึ้นถ้าเราฝึกซ้อมมันได้สม่ำเสมอ ไอ้ข้อที่ยากไม่ใช่การยิง3คะแนนไอ้ข้อที่ยากก็คือทำยังไงให้มันสม่ำเสมอนี่แหละคือข้อที่ยากที่คนจะไม่สามารถไปถึงจุดตรงนี้ได้เพราะเขาจะยอม ล้มเลิกก่อนกลางทาง